วันนี้ก็มาทุ่งนาเป็นประจำนะครับ ควาย4ตัว แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ และอีก10ตัวอยู่ หนองหญ้าม้า วันนี้มารับผิดชอบ4ตัวนี้ เมื่อเช้าก็ผสมไป1ตัวนะครับ ผสมไป1ตัวเรียบร้อยแล้ว แดดออก ร้อนครับร้อน นึกว่าฝนจะตก สรุปเรียบร้อยฝนไม่ตกนะครับ อยู่กับหมา1ตัว ไปไหน อยู่กับพ่อลูกอยู่กับพ่อ อยู่พ่ออยู่พ่อ อยู่กับพ่อ อยู่กับพ่ออยู่เป็นเพื่อนพ่อดู นี่ตัวเล็กสุดนะครับ ไปละ